ก็ก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนตอนแรกๆแล้วก็บอกว่าเออฝากฝากดูแลพี่เราด้วยนะ รักพี่สาวให้เยอะๆนะ อย่าทำให้พี่สาวเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฝากเขาไว้เออ
น้ำเสียง
แต่
ไปโต้เขาก็บอกว่ากลัวพี่สาวจะทำเขาเสียใจมากกว่า
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
เตรียมแล้วนะพลอยมีเวลามาหาไหมเพราะช่วงนี้นะพลอยก็คือแบบ
โอ้น้าพลอยน้าพลอยก็เจอหลานตั้งแต่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว ก็มาเจอเรื่อยๆ
อ่า
ก็คุ้นเคยกันดี
อ่า
แล้วพักนี้น้าพลอยเขาว่างเหรอคะ
อ่าแล้ววันนี้ ช่วงนี้นะพลอยว่าไง
ช่วงนี้หัวใจไม่ว่าง
อันนี้เราพูดเราพูดเต็มปากได้แล้วใช่ไหมพี่พี่เดีย
เออ
พูดเต็มปากได้แล้วอ่าไม่ว่างจริงๆ หัวใจเขาไม่ว่าง
เออ
กำลังนี้ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่า
พี่เดียพอพอหลังที่เป็นข่าวไปอะได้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 คุยกับพี่พลอยไหมเพราะว่า
เลิศเหรอ
ก็คุยคุยเรื่อยๆค่ะ happy happy in love เห็นพี่สาว happy เราก็ happy
อ่า
เอ อ
เราแซวเขาถี่ไหมคะดู
ก็แซวเรื่อยๆแหละ ก็ก็มีไปกินข้าวกันเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ก็คุยกันเรื่อยๆ
เออ
เห็นเขา happy ก็ดีแล้วค่ะ
อืมแต่แต่ช่วงหลังๆคือเขาลงรูปคู่เยอะมาก
อ่ะตรงตรงในสายตา
ถามเลย
เรากดทันไหมหรือว่ายังไงกดไลค์ทันไหม
เออ ก็ก็ไปกดไลค์อยู่เรื่อยๆค่ะเออก็เขา happy เนาะ happy in love นะ
ในฐานะน้องสาวโต้งผ่านไหมคะ
นี่ต้องขอดูระยะยาว
โอ้
อ่าฝ่าย
ยทำไมคะ
ๆแต่ไม่แต่โต้งน่ารัก
เออ
โต้งน่ารักก็เดียก็เจอเขาตามงานนะเนาะแล้วก็แล้วก็เจอกันในงานพวกแบบคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ แล้วก็จากที่ดูเนี่ยก็ดูเป็นคน take care พี่สาวเราดีอ่าแต่ว่าอนาคตเป็นยังไงนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาสองคนอ่ะ เราก็คอย support อยู่
เราเราโล่งเลยไหมคะพอพอพอตอนเขาเปิดตัวเนี่ยโล่งเลยเพราะตอนก่อนหน้านี้คนมาโฟกัสที่เราเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ห่างๆ ก็จริงๆก็ต้องเป็นเรื่องของเขาสองคนนะเนาะถ้าเขาพร้อมจะเปิดตัวเมื่อไหร่ก็ก็ต้องตามเขา เราก็พร้อม support อะไรก็ได้ที่เขาแบบ happy ค่ะ
อืมแล้วในมุมเราเป็นน้องสาวเราเห็นพี่สาวเรา happy แบบว่าเบิกบานมากทุกรูปเราดีใจมากแค่ไหน
ก็ดูเขาสวยขึ้นเยอะมากอะคืออย่างที่เขาบอกอะว่าคนมีความรักจะสวยขึ้น คือเดี๋ยวนี้แบบออร่าแบบสวยมาก
อืมได้มีไปฝากฝังอะไรฝั่งฝั่งโต้งไหมฮะว่าฝากพี่สาวคนนี้ไหมอย่างเงี้ยมีฝากฝังไหมคะ
ก็ก็คุยกับเขาตั้งแต่ตอนตอนแรกๆ แล้วก็บอกว่าเออฝากฝากดูแลพี่เราด้วยนะ รักพี่สาวให้เยอะๆนะ อย่าทำให้พี่สาวเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฝากเขาไว้เออ
น้ำเสียง
แต่
ไปโต้เขาก็บอกว่ากลัวพี่สาวจะทำเขาเสียใจมากกว่า
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
อย่างอย่างพี่พลอยเองมี moment มาอวดแฟนให้เราได้ยินบ้างไหม
ก็ยังยังไม่ถึงขนาดแบบอวดอะไรขนาดนั้น แต่ก็แบบก็มีคุยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบปกติปกติ
อืมแต่ว่าเราก็สัมผัสได้ว่าพี่สาวเรา
ค่ะ
ข้างรัก
happy มีความสุขเปลี่ยนไปแบบว่า
In love เลย
ก็ดูดูเขาแบบดูเขา happy ขึ้นอะดูได้จากความแบบ ในสายตาเขาความสวยเขาคือรู้เลยว่า in love อะเราก็
แล้วในสายตาเราเรามองเขาทั้งคู่ข้างรัก กันทั้งคู่ไหมครับ
ก็ดูคลั่งรักนะ
เออ
ก็ดู in love มากนะ
จากจากหลาย story เนาะ
ใช่ก็ก็ดู in love ดู in love เราเราก็ในฐานะน้องแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับพี่พลอยแล้วก็อยากให้เขา happy แหละ อะไรก็ได้ที่ที่ทำให้เขามีความสุขโอเค